อุ๋งอิ๋งพูดแบบนี้บนสื่อโซเชียลไม่น่าเชื่อเด็ก สิบเจ็ด ปีคิดได้ขนาดนี้ มาแรงไม่หยุดเลยนะคะสำหรับสาวน้อยเสียงดี อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรหอมหวนนะคะ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งได้อายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสาวเต็มตัวแล้วนะคะ แต่ก็ยังเป็นเด็กในสายตาของบุคคลหนึ่งค่ะ นั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พ่อโจยมนินทร์นะคะ ซึ่งเป็นพ่อบุญธรรมของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ซึ่งทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าบอสโจยมนินทร์คือบอสของสาวน้อยเพชรบ้านแพง คือผู้บริหารที่มากไปด้วยคุณภาพและความสามารถ ซึ่งสามารถเปลี่ยนให้น้องอิ๋งนะคะ จากที่เป็นนักร้องตามงานธรรมดานะคะ จนกลายมาเป็นนักร้องดาวรุ่งในวันนี้ ซึ่งน้องอิ๋งนะคะก็ยังได้รับฉายา นักร้องดาวรุ่งคนใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ และเมื่อไม่นานมานี้นะคะ น้องอิ๋งได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ของตนเองว่า อุปสรรคสอนให้เราได้เรียนรู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดี ขอบพระคุณ อุปสรรคที่สอนให้หนูได้เรียนรู้ในการเป็นอยู่และการใช้ชีวิต และทำให้หนูแข็งแรงแข็งแกร่งขึ้น ขอบพระคุณคนที่คอย support ขอบพระคุณพ่อโจ ขอบพระคุณแม่นุชที่โอบกอดหนูให้หนูได้เติบโตก้าวมาอยู่ในบ้านของวงสาวน้อย ขอบพระคุณพี่ๆในวงการ อาจารย์นักดนตรี พ่อพ่อแม่แม่คอนวอย ผู้อยู่เบื้องหลังที่ทำให้หนู ที่เปรียบเสมือนดอกไม้ในตมได้เบ่งบานขึ้น และขอขอบพระคุณผู้ที่เอื้อมมือเข้ามาช่วยหนู และประคับประคองให้มาถึงทุกวันนี้ และก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็ได้โพสต์โพสต์นี้ลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของน้องนะคะ ซึ่งก็เป็นคำพูดที่คนอ่านแล้วนะคะ จะรู้สึกซาบซึ้งใจมากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งหากจับใจความดีๆนะคะ เราจะเห็นความกตัญญูที่แฝงอยู่ในโพสต์โพสต์นั้นของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ โพสต์ออกมาจากใจของน้อง ขอขอบพระคุณทุกคนที่ทำให้น้องได้มีวันนี้ได้ เรียกได้ว่าเป็นเด็กที่กตัญญูรู้คุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักเลยทีเดียว นึกถึงทุกคนที่ทำให้น้องมีทุกวันนี้ได้ ไม่เคยลืมบุญคุณของใครเลยนะคะ โดยเฉพาะกับบอโจยมนินทร์นะคะ ผู้ที่ได้หยิบยื่นโอกาสให้น้องอิงในวันที่น้องมาออดิชั่นในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ในวันนั้นหากบอโจไม่ได้หยิบยื่นโอกาสให้น้องอุ๋งอิงเข้ามาเป็นนักร้องในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว เราก็อาจจะไม่ได้เห็นนักร้องเสียงดีมีคุณภาพขนาดนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณบอสโจยมนินทร์และซอนุชต่างก็เล็งเห็นความสามารถและพรสวรรค์ของน้องอุ๋งอิงค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกคนคอย support วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเรื่อยๆนะคะ รับรองว่าทุกคนจะได้รับความสนุก และได้รับความน่ารักจากทีมงานทุกคนของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ